พ่อแม่สร้างเรามาไม่ใช่เหรอครับ ไม่เห็นมีพระเจ้ามาสร้างเลย โอเค ฟังดีๆนะครับ การที่บอกว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ที่สร้างเรามาจึงไม่มีพระเจ้าเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับการพูดว่าคนถ่ายเอกสารเนี่ยคือผู้ประพันธ์หนังสือ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่า false cause fallacy นะครับ หรือก็คือเป็นการให้เหตุผลที่ผิดพลาดโดยที่สาเหตุและผลลัพธ์เนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ซึ่งกัน ซึ่งในทางชีววิทยาเนี่ยนะครับ DNA เนี่ยก็เปรียบได้เหมือนข้อมูลที่เหมือนหนังสือ ซึ่งบรรจุข้อมูลที่ใช้ในการสร้างสิ่งมีชีวิตเอาไว้นะครับ ดังนั้นพ่อและแม่เราเนี่ยจึงทำหน้าที่เพียงคัดลอกและส่งต่อข้อมูลทางพันธุกรรม อย่างละครึ่งของพ่อและแม่เนี่ยมาให้กับเราครับ ซึ่งตัวของพ่อและแม่ของเราเองเนี่ยก็ได้รับข้อมูลคัดลอกนี้มาจากพ่อแม่ของพ่อแม่อีกทีหนึ่งครับ และเมื่อเราได้ทำการให้เหตุผลเนี่ยย้อนกลับไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนเนี่ยก็ได้รับข้อมูลคัดลอกซึ่งส่งต่อกันมา ย้อนกลับไปได้ถึงมนุษย์คู่แรก หรือต่อให้อธิบายในเชิงของทฤษฎีวิวัฒนาการเลยนะครับ ก็จะไปสุดอยู่ที่สิ่งมีชีวิตที่มีข้อมูลชุดแรก ซึ่งสิ่งที่เป็นข้อมูลที่มีความหมายเหมือนกับหนังสือและรหัสคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ มันจะสามารถเกิดขึ้นได้ผ่านกระบวนการทางธรรมชาติที่ไร้สติปัญญาได้อย่างไร และแน่นอนครับจากประสบการณ์ของเราทุกคนเนี่ยพวกเราก็รู้กันดีนะครับว่าธรรมชาติเนี่ยไม่เคยเขียนหนังสือ แต่สิ่งที่เขียนหนังสือหรือสร้างข้อมูลที่มีความหมายได้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีสติปัญญานั่นคือมนุษย์ที่มีสติปัญญานั่นเองถูกไหมครับ ดังนั้นด้วยเหตุผลเดียวกันนี้แล้วเนี่ย DNA เนี่ยไม่ว่ามันจะย้อนไปไกลกลับไปมากแค่ไหนนะครับชุด DNA แรกที่เป็นข้อมูลที่มีความหมายเหมือนกับหนังสือหรือรหัสคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะเป็นเช่นกันครับที่ต้องการสาเหตุที่มีวิทยาปัญญามีความรอบรู้ในการที่จะสร้างข้อมูลชุดแรกของสิ่งมีชีวิตขึ้นมา และหลังจากนั้นข้อมูลเนี่ยก็ถูกส่งต่อมาเรื่อยๆ ผ่านมนุษย์คนแล้วคนเล่าจนกระทั่งมาถึงตัวเราที่ได้รับข้อมูลมาจากพ่อและแม่ของเราอีกทีหนึ่งนั่นเองครับด้วยเหตุนี้เนี่ยการอธิบายว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์กับการที่พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเราเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกันตั้งแต่ต้นนะเพราะว่าในกรณีที่เราอ้างถึงพระเจ้าเนี่ยมันคือการพูดถึง primary cause หรือก็คือสาเหตุเริ่มแรกสูงสุดนั่นเองครับส่วนในกรณีที่เราพูดถึงพ่อแม่ให้กำเนิดเราเนี่ยมันคือเรื่องของ secondary cause ซึ่งก็คือเป็นสาเหตุรองเป็นกระบวนการที่พระเจ้าใช้สร้างมนุษย์ครับ